ทำเอานักท่องเที่ยวแทบไม่อยากกลับนะครับ ดีเจก็เต้น สวยสวยนะครับเพื่อนบอก ว้าวแบบทำงานเต็มที่นะครับ ส่งนักท่องเที่ยวแบบเต็มที่จริงๆนะครับ ทุ่มเทมากๆครับ ว้าว ส่งเสียงร้องโลกันมาแล้วนะครับไทยแลนด์ สุดยอดจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวติดใจนะครับเบิ่ง บนเรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ป๊าดอะไรจะขนาดนี้ จัดเต็มจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับอลังการไทยแลนด์ อลังการสุดๆนะครับเบื้องข้างหน้าเต้นนะครับไม่ใช่แต่บนเรือนะครับ ดูนะก็เต้นเหมือนกันนะครับ เที่ยวมาไทยแลนด์นะครับเต็มเลยครับ ชื่นชอบเมืองไทยนะครับทุกคนมีความสุขนะครับ ครับพี่ๆทั้งนี้ก็เต้นฟ้อนสนั่นนะครับ ทางนี้ก็ฟ้อนสนั่นนะครับมีคนมาดูด้วยนะครับวันนี้ นักท่องเที่ยวมีความสุขแน่นอนนะครับ ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับเดือนมีนาคมเด้อนะครับ เบิ่งครับ อ่าเดอะสมัยริเวอร์ไซด์ สุดอลังการนะครับเพลงเพราะ ชอบมากๆนะครับพี่ๆชอบมากๆ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ขณะนี้เรากำลังนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม
Ladies and gentlemen, we are now bringing the boat to Icon Siam Pier.
女士们、先生们，现在将把游船停靠暹罗天地码头。
Thank you.
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย และระมัดระวังขณะขึ้นเรือ
Please check your belongings and baggage, and be careful when boarding the boat.
请你们检查好携带物品，并在上游船时必须小心。
อ๋อ ก่อนลงเรือนะครับเพิ่นจะให้ตรวจสัมภาระก่อนเรียบร้อย
บริษัทภัทรสมายจำกัด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการบริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับโอกาสในการบริการทุกท่านอีกครั้งในโอกาสถัดไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
Patara Smile Company Limited would like to thank you all for your trust in our service and sincerely hope that we will have the chance to serve you again in the next opportunity. Thank you and good luck.
十分感谢各位游客
ว้าวขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยวันนี้นะครับ
选择信任我们的服务，期待下次再有机会为你们服务。
หลั่งไหลขึ้นมาแล้วครับ
祝你们
พนักงานไทยบริการดีนะครับ
旅途愉快。
มีคนเท่าใดก็ออกมาส่งลูกค้าจนหมดเห็นบ่นะครับ ข้างใน สุดยอดนะครับ นักท่องเที่ยวมีความสุข แทบไม่อยากลงมาเลยนะครับ ตรงนั้น โอ้โห
สาวสวย
เพราะมากนะครับ
สุดยอดชอบท่านี้
เพราะมาก เพราะมากนะครับ รำวงกลางเรือเลย รำวงกลางเรือเลยนะครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับ พี่ๆมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับ เบื้องข้างนั้นแทบไม่อยากกลับนะครับ ขึ้นมาแล้วฟ้อนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวคนไทยเห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขแบบนี้ก็ปลื้มใจนะครับ นี่แหละนิสัยจิตใจของคนไทยนะครับ เห็นผู้ใดมาเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวมีความสุขก็มีความสุขไปนำนะครับ สาวรัสเซียนะครับ ก็มาวันนี้นะครับ ตั้งนั่นฟ้อนใหญ่ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่ง เบิ่งครับ ลำนี้นะครับ เปิดเพลงเพราะมากๆ ทำเอานักท่องเที่ยวแทบไม่อยากกลับนะครับ ดีเจก็เต้น สวยสวยนะครับเพื่อนบอก ว้าว แบบทำงานเต็มที่นะครับ ส่งนักท่องเที่ยวแบบเต็มที่จริงๆนะครับ ทุ่มเทมากๆครับ ว้าว ถ่ายรูปเลยเลยครับพี่ๆบอกสุดยอดนะครับ ไอคอนสยามเพิ่นว่านะครับ เบิ่งนะครับพี่ๆทางนั้นฟ้อนใหญ่เลย อ่าสุดยอดไทยแลนด์ ชอบนะครับพี่ๆเวลาส่งนักท่องเที่ยวเรือลำนี้นะครับจะทำแบบเต็มที่นะครับสุดความสามารถนะครับ รับรองนะครับโอกาสหน้านักท่องเที่ยวต้องติดใจแน่นอนนะครับต้องอยากกลับมาใหม่นะครับเบิ่ง แบบ สุดความสามารถจริงๆนะครับ เห็นแล้วก็กลับไปคงคิดถึงแน่นอนนะครับคงจำไทยไปอีกนานนะครับเจอแบบนี้ นะครับ เต็มเลยนะครับหลายสัญชาติแต่สนุกร่วมกันได้นะครับ ทั้งนี้นะครับมีความสุขฟ้อนใหญ่เลยนะครับ สาวฝรั่งก็มานะครับ หลายสัญชาติจริงๆนะครับพี่ๆ ต่างชาติถึงกับยกมือไหว้เลยนะครับพนักงานไทยบริการดีโอ้โห ยกมือไหว้ตามเลยนะครับยกโป้ให้พร้อมป๊าด สุดยอดจริงๆนะครับ รับรองคิดถึงไทยแน่นอนนะครับกลับไป พนักงานนะครับช่วยกันนะครับนี่แหละน้ำใจของคนไทยนะครับ ช่วยกันเข็นรถเข็นนะครับผู้พิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องได้เข็นขึ้นมานะครับ เข็นขึ้นมาส่ง ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับ เปิดเพลงเพราะนะครับส่งลูกค้าจนถึงนะครับ คนสุดท้ายเลยนะครับสำหรับพนักงานบนเรือลำนี้นะครับทุ่มเทมากๆกว่านักท่องเที่ยวจะติดใจนะครับ ครับทางนั้นไปแล้วไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับบ่าวกิแหล่งก็มาพี่ๆนะครับมาอัปเดตนักท่องเที่ยวลงเรือให้พี่ๆได้รับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ